ครับผม ครับจากฝั่งสปปลาวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ครับสนใจก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้พร้อมพร้อมกับตัวเมียที่เลือกไว้นะครับ ครับหางกระดกอกตั้งครับสวยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ครับ สนใจยังไงครับเดี๋ยวทักมาหางยาวครับเนี่ย รูปร่างหน้าตาก็ เฉลียวฉลาดนะครับ นะครับ นะครับสปปลาวนะครับ สนใจตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ได้นะครับคู่กับตัวเมียที่ที่เลือกไว้นะที่น้องเลือกไว้นะครับ นะครับ ครับสวยๆเลยนะครับ หางยังไม่เต็มครับขนคอก็ยังไม่เต็มนะครับ ครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหางเต็มก็จะสวยกว่านี้นะขนเต็มก็จะสวยกว่านี้นะครับ รอยชนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหกสองเจ็ดได้นะครับ ตอนนี้ไม่ถึงครับตอนนี้นะครับ วันนี้ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ